ครับท่านผู้ชมครับช่วงที่สามของรายการครับคุณชัชวาลคงอุดมรออยู่เราจะไปฟังข้อคิดไปฟังมุมมองของท่านเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองณวันนี้
ค่ะ ค่ะ
และก็มีความเห็นความคิดความอ่านที่อยากให้คนไทยอยากจะเตือนสติคนไทยด้วยกันในการติดตามสถานการณ์บ้านเมืองครับ
ค่ะ
ผมเนี่ย อาจารย์หม่อม ก่อนตายก็ ฝากไว้ให้ดูแลสยามรัฐนะ ให้ดูแลสยามรัฐแล้วก็ ท่านตั้งก่อตั้งสยามรัฐเนี่ยเพื่อปกป้อง ในหลวงและพระราชวงศ์เพราะฉะนั้น เรา ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เรา เราจะต้องไปยืนอยู่ข้างใครไม่ใช่ ถึงถึงไม่ถึงท่านท่านไม่ฝาก เราก็ต้องยืนอยู่ข้างข้างในหลวงเพราะพวกเราตั้งแต่เราเด็กเราเราเกิดมาเราก็เห็นท่านมาแล้ว ถูกไหมอย่างพวกเราเนี่ยพวกคุณเนี่ยทุกอย่างเนี่ยผมว่าเห็นหมด ในหลวงไม่เคยทำอะไรให้ใครเดือดร้อนเลยทั้งชีวิตมีแต่ คิด นู่นคิดนี่ให้ตลอดว่าจะฝนเทียมเศรษฐกิจพอเพียงอะไรถ้าอย่างที่ในหลวงพูดนี่นะทุกอย่างจบนะ เศรษฐกิจพอเพียงแล้วเอาเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ นะ เทคโนโลยีเข้ามาใช้ ในการเรียนการอะไรเรียนให้มันทันโลกเขาเรียนภาษาเรียนคอมเคิมอะไรพวกนี้ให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 ้มันเก่งตั้งเด็กตั้งแต่ประถมป หนึ่งถึงป หก ให้ท้องถิ่นมีงบไปให้จ้างครูเจ้าของภาษามาสอนไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสจีนอะไรก็แล้วแต่ ผมว่า อีกไม่กี่ปีเราทันโลกเลยนะ อย่าง รัฐธรรมนูญก็กำหนดไว้เลยว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องต้องกระจายอำนาจลงไป ก็ก็ดึงๆว่าไม่ทำกันถูกไหมถ้าทำกันเนี่ยจบทุกอย่างอีกหลายประเทศก็ดีขึ้นแล้วมันก็จะดีไปเองอ่ะ เพราะนั้น ผมแล้วผมก็เคยเตือนด้วยเคยผมเขียนหลายหนด้วยว่า เที่ยวไปเถอะอย่าคิดกลับเข้ามาเลยถ้าจะมาแก้กฎหมายเพื่อให้ตัวเองพ้นผิดเนี่ยคนเขาไม่ยอมหรอกคนเต็มถนนแน่ผมเขียนมาเจ็ดแปดเดือนแล้ว แล้วเขียนไม่ครั้งเดียวด้วยสองสามครั้ง ก็ไม่เชื่อก็คิดว่า มีเสียงใน ในมือ เหนือกว่าคิดว่าสั่งได้ แต่ประชามันไม่ใช่ไงอะไรที่มันไม่ถูกต้องคนไทยไม่ยอมหรอก คนไทย นักสู้แล้วคอยดูที่เนี่ยยังยังเดินอยู่ผมยังไม่รู้จะอะไรจะเกิดขึ้นนะ ที่ผมพูดนี่เพราะเราบันทึกเทปไว้ก่อนถูกไหม อีกสองวันยังยังไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแต่ถ้าหากว่าว่ายังท่านท่านผบ.ตร.ยัง ยังออกยังให้ตำรวจออกมาปราบแล้วก็ เรียบร้อยแน่ นะฮะคนไม่ยอมหรอกคนไทยยิ่งตายยิ่งยิ่งสู้ นะแล้วพอหนักๆเข้าอย่าลืมคนไทยมีปืนทุกบ้านนะ มีปืนทุกบ้านจะมายิงข้างเดียวคงไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็ยิงกันแล้วประเทศเป็นไงประเทศพัง คนที่พังไม่ใช่ทักษิณนะทักษิณก็มีสตางค์ก็ไปนอนรออยู่ต่างประเทศก็เอาครอบครัวไป อ่าแต่คนอยู่ในประเทศไทยแย่ๆแล้วคนที่ตายคือคนระดับล่างๆนะผมขอให้ ไม่ว่าจะฝ่ายไหนอย่าขาดสตินะ พูดเหมือนกับไปเข้าข้างฝ่ายฝ่ายที่ออกมาทางกรุงเทพนะ คือทางเนี้ย ผมเชื่อว่าเมื่อก่อนใหม่ๆอาจจะมีบ้างที่จ้างกันมาแต่ดีนี่ไม่ใช่คนออกมาเห็นไหมล่ะออกมายังเอาเงินมาให้ เทพเทือกเดินมาทางไหน คนเอามาบริจาค แต่ทาง ทางนู้น ทีให้เงินมา แล้วยังไปอมเขาอีก ใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นเนี่ยอย่าเป็นเครื่องมือให้เขาอย่าอย่าไปโดนเขาหลอกอย่างท่านผบ.ตร.เนี่ยตอนนี้ท่านก็สุดยอดแล้ว ชีวิตเหลือเหลือไม่กี่เดือนพอเกษียณแล้ว นะอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีดีกว่า นะ โอเคบุญคุณต้องทดแทน แต่ถ้าแต่ถ้าถ้าบุญคุณประเทศมันยิ่งกว่าบุญคุณส่วนตัวนะยิ่งใหญ่กว่านะ ต้องทดแทนบุญคุณประเทศนะ เพราะฉะนั้น เอาไว้ทดแทนเรื่องอื่น อย่างนี้แต่คนอย่างเงี้ยถ้าถือว่าเวลานี้ถ้า ถ้าหากว่าเขาถอยแล้วต้อง ต้องหาทางถอยเขาบ้างนะ คนเราอย่าไปนะโอเค ให้เขาอยู่ได้ ก็แล้วแต่จะคิดเอา ใช่ไหมนะครับผมคิดว่าแค่นี้ครับ